สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีฮะ วันนี้เราอยู่กันกับเพลงเก่าแต่เก่าไม่มากนะครับ เก่าพอประมาณ เราต้องดึงไมค์ลงมาคุยกันแบบนี้ตอนช่วงที่เราคุยกัน เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมเชื่อว่าหลายท่านก็ยังร้องได้นะครับ เพราะว่าก็เป็นเพลงอมตะนิรันดร์กาลอยู่ประมาณนึงแหละ สโลแกนห้องเรานะครับ ท่านใดที่ร้องได้ขอให้ร้อง ท่านใดที่ร้องไม่ได้มาอยู่รวมกับ JC ตรงนี้เดี๋ยวตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดๆโอเคเนาะ intro มาท่านใดร้องได้เชิญทั้งเพลงนะครับ ท่านใดที่ร้องไม่ได้ทั้งเพลงก็เชิญท่อนฮุกนะครับ ผมต้องปรับไมโครโฟนขึ้นไปก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเอาไมโครโฟนลงมาเนี่ยผมเป็นคนที่ร้องเพลงยากลำบากมากเลย ผมชอบแหงนคออย่างนี้ ท่านใดร้องได้ทั้งเพลงเชิญทั้งเพลงนะครับ ท่านใดที่ไม่ได้ทั้งเพลงผมเชิญท่อนฮุกนะครับ เพลงนี้นะคะ อมตะนิรันดร์กาลฝนหยาดสุดท้ายคุณแจ้ดนุพลแก้วกาญ ฝนหยาดสุดท้าย หัวใจหวั่นไหวให้ตรม ซ่อนรอยน้ำตาขึ้นคม ร้าวระบมสุดที่จะฝืน ถึงคราวจำพรากโศกช้ำกล้ำกลืน ฉันนอนซบหมอนสะอื้นค่ำคืนภาวะ โศกสัน ฝนหลั่งสั่งฟ้า นิจจาจำร้างห่างกัน อย่าลืมรักเคยผูกพัน ทุกคืนวันอย่าลืมเสน่หา ถึงกายจะห่างแต่รักอย่ารา เธอเคยสัญญาไว้ว่าจะมาเมื่อฝนเยี่ยมเยือน จงมันจำความหลังอย่าเลือน สองเราเคยรักเคยปลื้มดำดื่มเอาไว้อย่าลืม คอยฉันคอยจนฝนไม่เยือน วันเกรงลักลวงลอยเลื่อน เพื่อนใจอยู่ไหนไม่มา ฝนหยาดสุดท้าย เขาใหญ่ปล่อยฉันให้คอยส่งกระแสใจเลื่อนลอยหลงรอคอยคอยรำเรียกหา ฝนเอ่ยอย่าด่วน สิ้นร้างสางซา เพราะชื่นหัวใจของข้าไม่มาฝน จ๋าข้าคอย ฝนหยาดสุดท้ายเขาใหญ่ปล่อยฉันให้คอยส่งกระแสใจเลื่อนลอยหลงรอคอยคอยรำเรียกหา ฝนเอ่ยอย่าด่วนสิ้นร้างสางซา เพราะชีพหัวใจของข้าไม่มาฝนจากข้าตรง ฝนหยาดสุดท้าย เขาใหญ่ปล่อยฉันให้คอยส่งกระแสใจเลื่อนลอยหลงรอคอยคอยพร่ำเรียกหา ช่วงนี้มรสุมเข้าหลายพื้นที่ด้วยสิ เวลาฝนตกคุณคิดอะไรกัน เวลาฝนตกคุณทำอะไรกันคะ คุณทำอะไรเหมือนที่ผมทำหรือเปล่าคะ ฝนตกคุณเก็บผ้าเหมือนที่ผมเก็บไหม คุณคิดอะไรกันอยู่นะ เวลาฝนตกคุณคิดอะไรนอกเหนือจากการเก็บผ้าบ้างอะ เวลาที่เรารอคอยใครสักคนเนี่ย คนที่จากเราไปคงไม่รู้หรอกว่าเราเจ็บช้ำระกำซวงระกำใจชอกช้ำตอมตรมขนาดไหน ในวันที่น้องเดินออกจากไปเมื่อสายฝนยังไม่ทันจะสั่งฟ้าเลย แฟนทิ้งหัวเราะอะไร เวลาที่น้องเดินออกไปจากพี่เนี่ย น้องคิดไหมว่าพี่ตอมตรมและทมขมขื่นใจอยู่กับการรอคอยน้องกลับมามากมายแค่ไหนน้องคิดไหม ในวันที่น้องบอกว่าน้องไปแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมานะจ๊ะพี่ พี่รออยู่ตรงนี้เดี๋ยวไม่กี่ปีน้องกลับมา นี่กี่ปีแล้วน้องเมื่อไหร่จะกลับมา เมื่อไหร่น้องจะกลับมา น้องจะกลับมาไหมจ๊ะน้องจ๋า เพลงนี้เป็นเพลงที่บรรยายถึงความรู้สึกได้อย่างดี แต่ทีนี้ไม่รู้จะบอกกับใครไงก็ได้แต่บอกกับฝนกับฟ้าบอกกับลมนกกาที่โบยบิน ฝนตกลงมาก็ได้แต่บอกกับฝนกับฟ้าว่าพี่ยังรออยู่ตรงนี้นะที่รัก ฝนตกลงมาก็ได้แต่ฝนสั่งฟ้าหรือยังเผื่อแฟนเราจะกลับมาเหมือนดังที่ฝนสั่งฟ้าครั้งสุดท้าย แฟนจะกลับมาไหมใครจะรู้ แฟนเราเอาว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนก่อน ก่อนที่แฟนจะกลับมาหาแฟนให้เจอตอนนี้แฟนอยู่ไหนก่อน ดูสิรอแฟนจนเหนียงขึ้นเลยเห็นไหมรอแฟนจนเหนียงออกเลยเห็นไหมมีเหนียงมา ไม่แปลกที่เราจะมีเหนียงดูเหนียงผม คนน่ารักเท่านั้นที่จะมีเหนียงนะจะบอกให้ คนไม่มีเหนียงไม่อินเทรนด์ต้องคนมีเหนียงเท่านั้นคนน่ารักจะมีเหนียง เวลาผมมีเหนียงผมยังน่ารักเลย เพลงนี้หมายถึงความรู้สึกของการรอคอยอย่างตรอมตมและทมและก็ขมขื่นที่สุดในการรอคอย แล้วก็หวังว่าคนที่ตัวเองรักจะกลับมาเหมือนกับฝนสั่งฟ้าเดินออกไปจากพี่ในวันที่ฝนสั่งฟ้า ครั้งนี้รอบนี้ฝนสั่งฟ้าแล้วกลับมาหาพี่ด้วยนะที่รัก เพลงนี้เป็นเพลงแห่งการรอคอยนะครับผมก็เอามาเล่นซะเสียเลยทีเดียวเชียวแหละ ใครอย่าไปบอกพี่แจ้นะ อย่าแชร์ไปฟ้องพี่แจ้นะ เราครอบครัวเดียวกันเราต้องรักกันนะโอเคไหม ดูจากเสียงหัวเราะแล้ว ไม่สักเท่าไหร่เลย ขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณกันดีกว่าก่อนที่จะมีใครนึกได้ว่าแชร์ไปหาพี่แจ้ดีไหมนะมันเอามาเล่นซะเสียขนาดนี้ อย่าว่าผมเลยนะผมเป็นคนขี้เล่นนะผมเป็นคนสนุกสนานผมเป็นคนชอบเล่นชอบหยอก ก็หยอกผมกันบ้างสิเอา ให้ผมหยอกคุณอยู่ฝ่ายเดียวเอาหยอกผมกันบ้างสิเอา โซเชียลทุกคนก็มีสื่อทุกคนก็มีอ่ะโพสไปเลยโพสหยอกผมไปเลยเดี๋ยวผมผ่านไปบนทุกโซเชียลผมเห็นเองแหละ ผมผ่านไปผมจะเห็นเองแหละว่าโพสแบบโพสเอาคืนผมอยู่ แล้วผมไม่ว่าด้วยนะเอาจริงๆถ้าเกิดว่าสมมุติแบบมีใครแบบไปโพสตรงหน้าโซเชียลของตัวเองอันนี้ผม gaslighting อยู่ป่ะ ใครไปโพสหน้าโซเชียลของตัวเองแล้วแบบแฮชแท็กเลยนะ JC จาขอบนะแล้วแบบใส่ให้เต็มที่เลยความรู้สึกเดี๋ยวเชื่อสิผมผ่านไปผมเห็นแน่นอนนะคุณเชื่อไหม ผมก็ค้นหาดูนะมีใครโพสถึงผมไหมมีใครโพสถึงผมไหมมีใครโพสถึงผมไหมไม่มี ไม่มีนี่คือไม่คิดถึงผมกันเลยใช่ไหม ขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณกันก่อนดีกว่า ขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณในการให้ทิปหน้าช่องนะครับ ตรงเลขที่บัญชีใต้ชื่อช่องของผมนะครับ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกการกดชอบนะครับ ยกนิ้วโป้งตรงคำว่าชอบให้เป็นสีดำเบาๆหนึ่งครั้ง ขอบคุณทุกการกดชอบนะครับ ขอบคุณทุกการแชร์คลิปแชร์เพลงนะครับ ชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงนะครับ ขอบคุณทุกการแชร์ช่องบอกต่อช่องชักเชิญชวนเพื่อนและคนที่ท่านรู้จักให้เข้ามานะครับ เปลี่ยนคำว่าติดตามให้เป็นกำลังติดตาม ท่านใดที่เข้ามาเจอช่องผมวันแรก ครั้งนี้ครั้งแรก จะปล่อยหน้าอย่างนี้ให้มันลอยนวลไป ไม่คิดจะอยากดูมันทุกวันเลยจริงๆเหรอฮะ ไม่คิดอยากเห็นเหรอ ไม่อยากสนุกสนานกัน เปลี่ยนคำว่าติดตามให้เป็นกำลังติดตามด้วยการเปิดประตูบ้าน เข้ามาเป็นครอบครัวเจซีจาขอบครับ ทันทีที่ท่านเปลี่ยนคำว่าติดตามเป็นกำลังติดตามนะได้หัวเราะกับผมทุกวันแน่นอนเลยเชื่อสิ ถ้าคิดว่าผมหลอกลองกดจากติดตามเป็นกำลังติดตามดูสิ เดี๋ยวนี้ผมมี lip sync ด้วยนะ lip sync สไตล์ผมมีด้วยนะเอาดี ตรงช็อตผม lip sync นะเอาดี เดี๋ยวผมแปะตรง description ผมมีอีก2ช่องด้วยนะเอาดี ผมมีหลายอย่างนะ ผมมีเยอะนะเอาดี ขอบคุณนะครับ ครอบครัว JC ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการอุปถัมภ์นะครับ และการอุปการะคุณ ขอบคุณทุกการฟังวนฟังซ้ำฟังหลายรอบ แชร์คลิปแชร์เพลงบอกต่อช่องนะครับ ขอบคุณครอบครัว JC ทุกท่านนะครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาปู่ย่าตายายน้องๆพี่ๆครอบครัว JC ที่อยู่ร่วมกันกับผมมาตั้งแต่คลิปแรกและผลักดันผมมาจนถึงคลิปนี้นะครับ และขอบคุณและยินดีต้อนรับสำหรับผู้ติดตามใหม่ที่เปลี่ยนคำว่าติดตามให้เป็นกำลังติดตาม ขอบคุณทุกการอุปการะคุณที่ทุกท่านให้ผมมานะ ทุกช่องทางด้วยนะครับ และยินดีต้อนรับและขอบคุณมากสำหรับผู้ติดตามใหม่ทุกคนนะคะ ขอขอบคุณในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่เมตตาเอ็นดูและผลักดันผมไปข้างหน้าให้ผมทำสิ่งที่ดีกว่าในทุกวันนะครับ ขอบคุณในทุกการมองมาและเห็นว่าเด็กตัวเล็กๆคนนี้มันมีคุณค่ามีความหมายต่อหัวใจเล็กๆน้อยๆ ขอบคุณที่เอ็นดู ขอบคุณที่รักผมเมตตาผมนะฮะ ขอบคุณที่สนับสนุนผมนะครับ ขอบคุณในทุกช่องทางทุกท่าน ไม่ผิดไม่ใช่เจสิ ขอบคุณในทุกช่องทางที่ทุกท่านทำให้กับผมในทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่ทุกท่านทำให้คือสิ่งที่เป็นเครื่องหมายบอกผมว่าวันนี้ลุกขึ้นมา ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรปัญหาอะไรลุกขึ้นมา เพราะว่ามีตรงนี้700กว่าชีวิต ครอบครัว JC ที่รักและพร้อม support ผมในทุกวันทุกเวลาทุกวินาที ขอบคุณในทุกการอุปการะคุณของครอบครัว JC และทุกท่านมาณโอกาสนี้อย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากค่ะ ผมไปมีปัญหากับตัวเองอยู่ราวๆอาทิตย์หนึ่งอะ สิ่งเดียวที่ทำให้ผมกลับมายืนตรงนี้ และกลับมาร้องเพลงได้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ไปมีปัญหากับตัวเองราวๆ1อาทิตย์ สิ่งเดียวที่ทำให้ผมกลับมาตรงนี้ได้คือครอบครัว JC ของผมทุกคนครับ 700 กว่าชีวิตตรงนี้ ครอบครัว JC ตรงนี้ คุณคือคนที่มีคุณค่าทางจิตใจ แล้วก็เป็น passion ให้ผมลุกขึ้นมาและกลับมาอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทุกท่านที่ ให้ ความมั่นใจ ให้กำลังใจและอยู่กับผมตรงนี้ ทุกเช้าที่ผมกำลังสู้กับเรื่องราวที่ผมไปเจอมา1อาทิตย์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมสู้ 700 กว่าชีวิตที่ผมเห็นว่าไม่หายไป นั่นคือกำลังใจและเปรียบเสมือนมือใหญ่ ๆ ที่อุ้มแล้วกระชากผมกลับคืนมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่รักและเมตตาเอ็นดู และโอบอุ้มผมตลอดมานะครับ ผมจะไม่ไปไหนครับ ผมกลับมาแล้ว Happiness be with you นะครับ See you again next time นะครับ ขอให้ความสุขความสดชื่นอยู่กับทุกท่านในทุกเวลาทุกวินาทีนะครับ ขอให้มีความสุขสดชื่นสดใสแข็งแรงทุกวันทุกเวลาทุกวินาที ให้ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ คือสิ่งที่มีค่าและเป็นสิ่งที่บอกกับตัวเราและทุกคนว่าเมื่อเรามาเจอกันตรงนี้ รอยยิ้มเสียงหัวเราะและทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เรารู้สึกว่าวันนี้เรามีค่าแค่ไหนในการใช้เวลาในแต่ละวันแต่ละวินาทีครับ ขอให้ความสุขสดใสสดชื่นแข็งแรงอยู่กับทุกท่านทุกเวลาทุกวินาที มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะกับตัวเองนะครับ Happiness be with you be healthy นะ สุขสดชื่นสดใสแข็งแรงนะครับ และยิ้มแย้มแจ่มใสให้กับตัวเองทุกวันทุกเวลาวินาที See you again next time นะคะ พบกันใหม่เพลงถัดไปนะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย See you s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 ee you เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายครับผม ไปนะ